สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบกันช่วงเช้าๆนี้เช่นเคยค่ะ กับสวนหย่อมหลังบ้านกสิพาพี่น้องมาเก็บ เอ่อ บักดันเด้อค่ะ มะดันหรือว่ามะดันที่เขาเอาไปดองนั่นแหละค่ะกำลังเป็นหน่วยสาวหม่องกะสิเก็บไปไว้ถ้าดองเด้อค่ะ เดี๋ยวช่วงเช้าๆนี้สาวหม่องก็สิเก็บให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวถ้าเพื่อว่างๆอีหลีถ้าบ่ว่างก็แล้วไปเนาะ ถ้าอันบ่ว่างก็บ่ได้ดองให้เบิ่งเด้อค่ะถ้าว่างเดี๋ยวสาวหม่องสิดองให้เบิ่งพี่น้อง ปะบักดันหลังบ้านเด้อค่ะ ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวเพิ่นสิหล่นทิ้งเบิดก่อน นี่ค่ะไว้ส่ำนี้ก็เก็บเลยเด้อ เอาไปผ่าครึ่ง นี่ค่ะ ตื่นมาช่วงหกโมงกว่าเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นหน่วยกำลังสิดกแต่กี้บ่ดกค่ะเพิ่นกำลังเป็นหน่วย ปลูกไว้หลังบ้านค่ะพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง พอได้กินส้มค่ะ ถ้าเฮาอั่นบ่เก็บเพิ่นก็หล่นถิ่มเน่าเฮาก็ต้องเก็บไป แปรรูปไปดองไปหยังก็ว่ากันไป ดองนี่แซ่บค่ะสาวหม่องมักกิน หน่วยส่ำนี้พอดีหน่วยใหญ่ บ่ทันดอก หน่วยใหญ่บ่ทันพี่น้อง ย้านแมงเจาะหล่นก่อน มีอีกบ่ลางเที่ยก็แหนมบ่เห็นเด้อค่ะแหนมบอกอันนี้หน่วยน้อยอยู่นี่ หน่วยน้อย หน่วยนี้ก็เอาอยู่ค่ะหน่วยใหญ่อยู่ ลางหน่วยก็บ่สมบูรณ์เด้อค่ะ น้ำมูนี้กำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่ นี่ค่ะหมู่นี้ก็เก็บได้แล้ว มดแดงก็มีเด้อค่ะ นี่ค่ะอีกหน่วยหนึ่ง พูดขังเถิงผุนค่ะแห่งหน่วยใหญ่เดี๋ยวสมองจีอันขึ้นตั้ง นี่ขึ้นตั้งขึ้นเก็บเอาเลยเด้อค่ะ โอ้มดแดงก็มีเด้อค่ะ นี่หน่วยนี่ มดแดงก็หลายหลาย มีหอดหางนกค่ะนี่ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาที่สูงๆแล้วเด้อค่ะสาวหม่องใส่บันไดบันไดใต้ขึ้นมาเก็บ บ่ค่อยดกปานใดค่ะแต่ว่าเก็บไว้ยานเพิ่นล่น ล่นถิ่มอยู่ติดต้นบักมีเลยค่ะบักมีกำลังสิเป็นหน่วย เก็บไปดองกินจักน้อยนะคะ นี่ อันแหนมเห็นยากตัวค่ะใบเพิ่นกับหน่วยเพิ่นมันจะคล้ายๆกันเด้อค่ะถ้าแหนมบ่ดีเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นหน่วยเพิ่นเด้ ลางเทื่อค่ะเก็บบ่ได้ค่ะเพราะว่า มันมันลักษณะคล้ายๆใบ โอ้ยมดแดงก็หลายพี่น้องมดแดงสิหามสาวหม่องเด้บัดนี้ หน่วยกับใบเขียวคือกัน นี่ค่ะอีกหน่วยหนึ่งก็มีหน่วยใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยน้อยสลับกันไปค่ะ โอ้ยสาวหม่องก็ขึ้นบ่ค่อยได้มดแดงก็หลายค่ะใต้ลื่นๆจักว่ามาอยู่อีหยังต้นบักดัน นี่ค่ะนี่ค่ะต้นบักดันเด้อพี่น้องนี่เห็นหน่วยเพิ่นบ่ค่ะหน่วยเพิ่นก็ยังน้อยๆอยู่ สาวหม่องก็ขึ้นเก็บแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะเพราะได้เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เนาะค่ะเป็นต้นบักดันหลังบ้านสาวหม่องเด้อค่ะถ้าบ่เก็บเพิ่นก็สิหล่นถิ่มเบิด ก็เลยมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งช่วงเช้าๆค่ะเพราะว่าสาวหม่องก็ห่างหายไปโดนค่ะก็บ่ถือว่าโดนดอกพี่น้องสองมือที่สาวหม่องบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะก็ มีธุระแล้วก็มีอั่นเวียกงานเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง วันนี้สาวหม่องก็เลยมีโอกาสก็เลยถ่ายแต่เช้าพอดีแนมเห็นบักดันพอดีค่ะก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะบักดันที่เฮาได้เพิ่นก็บ่ได้ดกปานใดดอกเด้อค่ะนี่อันนี้หน่วยงามๆนี่พุ่นนะคะหน่วยค่ะใหญ่เติบอยู่ เพราะว่าสาวหม่องปลูกได้แค่บ่กี่ปีค่ะนี่ หน่วยก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ ซ้ำนี่ก็ดองแซ่บเด้อค่ะนี่ซ้ำนี่ ถ้ากินสดก็ได้ค่ะกินสดก็แซ่บคือกันเป็นกรอบๆกรอบๆจะว่าคือบักยมก็บ่คือบักยมค่ะจะว่าคือตะลิงปิ่งก็บ่คือค่ะเป็นคนละรสชาติค่ะแต่ว่าความสมนี่คล้ายๆกันค่ะ อาจจะผสมทอต้นลิงปิ่งเด้อค่ะ แล้วก็มันก็แซ่บค่ะหอมต่างกัน นี่ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปกับหน่วยตะลิงปิ่งงามๆนี่เด้อค่ะคุณนะเป็นตะกัดกรอบกรอบกรอบอีหลีเด้อพี่น้องโอ้มีอย่างอยู่เด้อค่ะนี่สังเกตมือสาวหม่องเป็นยางเหนียวๆอยู่ค่ะก่อนสิรับประทานเราก็ต้องล้างก่อนเด้อค่ะ ฝานผ่าครึ่งแล้วก็ล้างก่อน หรือว่าสิฝานผ่าเคิ่งเอาไปแช่น้ำเกลือไว้จักชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ บ่ต้องใส่เกลือเค็มหลายเด้อเอาพอดีค่ะ เพิ่นสิออกรสชาติกลมกล่อมดี แล้วก็มาจ้ำกับพริกเกลือน้ำตงน้ำตาลนี่หยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องถ้าเราบ่ได้ดองหั้นนะ แต่ว่าถ้าดองแบบธรรมชาติบ้านเราเราก็แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วก็พอแช่น้ำเกลือคืนหนึ่งเราก็เชื่อมน้ำตาลออกหวานๆจักหน่อย แล้วก็ใส่เกลือน้อยหนึ่งแล้วก็แช่ไว้ค่ะ เป็นการ เป็นการจั่งใดล่ะเป็นแช่อิ่มนะพี่น้องมันก็สิออกมาพอดีค่ะ นี่ล่ะก็สิแซ่บค่ะดองแบบบานๆค่ะท้ายคลิปนี้สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปกับ บักดันดอง เอ้ยบ่แม่นบักดันดองค่ะติดปาก บักดันสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกนะพี่น้องตื่นช่วงเช้าๆนกก็ฮ้องดีๆค่ะ